อี ที แปดสิบนะครับ เครื่องแน่นนะครับเก็บสีให้สวยงาม แรงดันน้ำมันเครื่องขึ้นปกติ อี ที แปดสิบ ท่านใดเอาไปใช้งานนะครับไม่ผิดหวังครับ ราคาเบาๆครับ ไฟติดนะครับ แรงอัตราเร่งดีนะครับ อี ที แปดสิบ ท่านใดเอาไปใช้งานนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือโทรเข้ามา